สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้ก๊อฟก็อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับพบกับก๊อฟที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับก็ต้องมีรีวิวรถหล่อๆให้ชมกันนะครับ วันนี้ก็ เป็น รถนะครับเป็นตัว XLT นะครับมารถที่เรามารีวิววันนี้จะเป็น XLT Gear Auto นะครับแล้วก็ บอกได้เลยเนาะว่า XLT เนี่ยนะครับเขาจะขายแค่เดือนมีนาเดือนสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าหลังจากเมษาไปฟอร์ดจะไม่ผลิตแล้วนะครับก็จะ ดาวรุ่นลงมาเป็นเหลือ XLS แล้วนะครับรุ่นนี้ก็จะไปเป็นตำนานของ ทาง Ford แล้วนะครับแล้วก็ของลูกค้าที่ได้ครอบครองไปนะครับ ยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับนี้นะครับนี่รถที่ก๊อฟจะมา รีวิวกันนะครับก็เป็น Next Gen นะครับ Ford Ranger XLT นะครับ XLT เนี่ยมีจำหน่ายทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับ Single Turbo เกียร์ 6 สปีดนะครับรถที่เรามารีวิวเป็นเกียร์ออโต้นะ แรงม้ารถสำหรับรุ่น XLT นะครับก็ 170 แรงม้านะฮะแรงบิด 405 นิวตันเมตรนะครับราคาจะจำหน่าย 904,000 บาทสำหรับเกียร์ธรรมดาแล้วก็ 944,000 สำหรับเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้เนี่ย ต้องบอกก่อนระบบความปลอดภัยที่มากับตัวรถมากกว่าเกียร์ธรรมดานะครับไม่ว่าจะเป็น ESP นะครับเสถียรภาพการทรงตัว TCS นะครับป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ HLA ออกตัวบนทางลาดชัน ROM ป้องกันการพลิกคว่ำพวกนี้นะครับมันจะมีอยู่ในเกียร์ออโต้แล้วนะครับเกียร์ธรรมดาถ้าไม่เพิ่มแพ็กเกจไม่มีมาให้นะฮะก็ท่านใดต้องการเพิ่มแพ็กเกจก็บวกเพิ่มแพ็กเกจ A ไป 30,000 บาทนะครับรถที่เรามารีวิวนะครับตัวนี้เป็นตัว standard นะครับ เดี๋ยวก็พาชมนะครับคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับรถเป็นสีเทา นะฮะอุปกรณ์ที่ลูกค้าเลือกแต่งนะครับก็จะเป็นกระจังหน้าครับคันนี้นะครับใส่กระจังหน้าเป็นทรงแรปเตอร์แบบนี้เลยนะครับฟอนต์เลือกเป็นสีดำทั้งหมดนะฮะตัวกระจังเนี่ยเป็นดำล้วนทั้งหมดนะครับตอนมันตัดกับรถที่เป็นสีเทาเนี่ยมันก็เข้มเลยนะครับมีความเข้มมีความเท่เลยนะฮะไฟ LED นะครับ3จุดเป็นสีส้มนะครับ กระเถิบมานะครับครอบไฟหน้านะครับคันนี้ก็ใส่เป็นสีดำด้านนะครับเห็นไหมครับตอนใส่ครอบไฟหน้าเนี่ยดวงไฟเนี่ยมันจะดูจิกนะดูคมดูเข้มมากยิ่งขึ้นนะฮะที่สำคัญนะครับตัวชุดแต่งตัวนี้ไม่บังไฟวิ่งกลางวันเลยนะฮะไฟหน้ารุ่นนี้นะครับเป็น LED Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED นะครับไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้มีมาจากโรงงานนะครับเป็นฮาโลเจนรถที่มีไฟหน้าและมีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานนะครับจะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนั่นเองนะฮะ เราหมุนพวงมาลัยทางขวาไฟตัดหมอกขวาก็ติดเราหมุนพวงมาลัยทางซ้ายไฟตัดหมอกซ้ายก็ติดนะครับ XLT เนี่ยตัวกันชนหน้าน่ะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับมีห่วงลากนะครับด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน นะครับนี่ก็ เข้มมากๆนะครับ มาดูกันต่อนะครับที่ด้านข้างตัวรถนะครับด้านข้างนะครับคันนี้ลูกค้าใส่คิ้วล้อนะครับเป็น 5.5 นิ้วนะครับนี่ตัวนี้นะใส่เป็นคิ้วล้อ 5.5 นิ้วนะครับก็เป็นสีดำด้านนะครับ ล้อแม็กนะครับสำหรับรุ่น XLT เนี่ยนะครับเป็นแม็ก17เราต้องบอกก่อนนะเป็นแม็ก17นะฮะ ยางที่ได้มาได้ Bridgestone นะ ฮะ255นะครับแล้วก็70 17นะครับเป็นยาง Dueler นะต้องบอกก่อนเลยนะว่าตัวนี้วิ่งดีมากนะครับ แต่ก็ให้ดู นะก็ถ้าเกิดเราใส่คิ้วล้อ 5.5 นะครับมันก็จะประมาณนี้ นะครับมิติเนาะ ก็ตัวนี้มันได้ประหยัดน้ำมันนะครับวิ่งเงียบนะครับวิ่งบนถนนดำเนี่ยดีเลยนะครับสายใช้งานก็เป็นอย่างนี้นะครับท่านใดต้องการจะแต่งก็เปลี่ยนล้อก็แจ้งได้ นะครับ แก้มนะครับเป็นตัว เทอร์โบอย่างเงี้ยนะครับก็คือสัญลักษณ์ของตัวซิงเกิลเทอร์โบนะมีครีบระบายความร้อนนะครับกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวเป็น LED นะ กันสาดนะครับคันนี้ใส่กันสาดแท้ นี่ นะครับกันสาดแท้ของทั้ง Ford ฟิล์มเซรามิกครับ แล้วก็ เบ้ารองมือนะครับคันนี้ใส่สีดำนะครับลูกค้าให้ทำดำทั้งหมดเลยก็เป็นแบบนี้นะครับมือเปิดเป็นระบบ smart key นะครับก็ กุญแจเนี่ยอยู่ในระยะ2เมตรเนี่ยก็สอดมือปลดล็อกรถแล้วก็ touch ล็อกรถได้นะครับก็สะดวกสบาย นะฮะ บันไดเป็นสีดำนะครับบันไดเป็นสีดำ นะแล้วก็ ครอบฝาถังน้ำมันตัวนี้ก็เป็นดำด้านเลยนะครับให้มันรับกัน นะครับกับตัวเบ้ารองมือ เรามาดูมิติข้างหลังนะครับ ก็จะให้ลูกค้ารู้ทั้งหมดเนาะ นะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจ นะครับ มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมาอยู่แล้วนะครับสำหรับรุ่น XLT เนี่ยนะครับแล้วก็ liner เนี่ยนะครับมีขอบตัวนี้มาอยู่แล้ว นะครับแล้วก็มี เห็นไหมมีช่องนะครับไว้สำหรับต่ออุปกรณ์เสริมของ Ford ได้อยู่แล้วนะครับใครจะใส่ roll bar นะครับไม่ว่าจะเป็นของ Ford หรือของข้างนอกก็ไม่ต้องเจาะแล้ว ข้อไฟท้ายนะครับก็เป็นสีดำด้านเห็นไหมไฟท้าย XLT เนี่ยมันจะเป็นโคมแดงนะครับก็จะเรียกประจำเลยว่าโคมแดงเพราะสีแดงมันเยอะมากนะครับ รีเบรกถอยเลี้ยวก็อยู่ในนี้นะครับข้างล่างก็ไม่มีนะ ฝาท้ายนะครับตัวนี้มีไฟเบรกดวงที่3นะมีกล้องฝั่งที่โลโก้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับอันนี้ติดสติ๊กเกอร์ Ranger สีดำให้นะครับเพื่อให้มันดูมิติมีมิติมากยิ่งขึ้นเนาะ กันชนท้ายเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็ ใครจะมาสังเกตไหมเอ่ย XLT ตอนนี้ นะครับดูดีๆนะ liner เป็น gen ใหม่แล้วนะครับเห็นไหมมีโลโก้ Ford นะครับ ผมจะโดนด่าไหมเนี่ยผมรีวิวเนี่ย liner นะครับ XLT เป็นไงเหมือน Wildtrak แล้ว นะครับอะไรที่มันมาแล้วมันดีสำหรับลูกค้าเนี่ย ผมพร้อมจะใส่อยู่แล้วนะครับ เห็นไหม liner เป็นแบบ Wildtrak แล้วก็สะดวกสบายครับลูกค้านั่งได้นะก็ นั่งได้บรรทุกได้นะครับแล้วก็ห่วงนะครับพวกนี้ก็มีตรงรุ่นหมดนะครับมีทั้งหมดกี่จุดเนี่ยก็เราก็ใส่ไว้ให้ตรงหมดเนาะ ปึ๊บปิดก่อน ต้องบอกก่อน ฝาท้ายหนักเอาเรื่องนะครับรุ่นนี้เนาะ คันนี้นะครับที่ก็มารีวิวก็ต้องขอโทษนะครับพี่เจ้าของรถก่อนนะฮะเพราะว่า รถเนี่ยส่งพรุ่งนี้เช้านะครับแล้วเบาะมาส่งพรุ่งนี้เช้าเนาะวันนี้ก็เลยมารีวิวแบบเบาะยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับแต่จริงๆเนี่ยคันนี้เปลี่ยนเบาะนะเป็นเบาะดำด้ายส้มนะครับเป็นเบาะดำด้ายส้ม เนาะ แล้วก็มีให้ดูนะครับแผงข้างในนะเติมน้ำมันก็ปลดตรงนี้นะใช้ปลดล็อกเดียวกันนะครับ เบาะคนขับปรับ6ทิศทางนะตัวนี้คือขึ้นลงนะครับ พนักพิงแล้วก็เดินหน้าถอยหลังเบาะผู้โดยสารปรับ4พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับแล้วก็นี่มี push start นะครับนี่คันนี้ใส่ที่วางแก้วนะครับกดไม่ออก นะครับที่วางแก้วตอนใส่กับก๊อฟเนี่ยนะครับแน่นอนแหละมันเป็นของแท้อยู่แล้วนะครับแล้วก๊อฟก็ใส่พุกล็อกนะครับมันก็แน่นหนานะครับต้องบอกเลยนะสมบูรณ์ 100% นะบางที่ใส่เนี่ยใส่แต่ตัวที่วางแก้วไม่ได้ใส่พุก นะ มันเป็นแบบจุดเล็กๆน้อยๆอ่ะ นะครับ ไฟหน้าเป็นอัตโนมัตินะครับ ที่ปัดน้ำฝนเป็นอัตโนมัตินะครับแล้วก็กระจกมองหลังเนี่ยนะครับเป็นแมนนวลจริงนะครับแต่มีช่องเสียบ USB ให้ นะฮะแอร์แบ็ก6ใบนะจอ8นิ้ว นะครับจอกลางขนาด10นิ้วนะครับเป็น Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass คันนี้สตาร์ทรถได้นะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็ รองรับนะครับโทรฉุกเฉิน1669นะฮะแอร์เป็นอิสระแยกซ้ายขวามี Wireless Charge ครับ มีโหมดการขับขี่4โหมดนะครับสำหรับเกียร์ออโต้นะเกียร์ธรรมดาเหลือ2โหมดแล้วนะครับเห็นไหมมันก็มีความต่างนะ เกียร์ออโต้เนี่ยเล่น manual ได้ที่หัวเกียร์นะครับคันนี้ เดี๋ยวก็พาให้ไปดูอันนี้ก่อนนะครับเป็น accessory อีกหนึ่งชิ้นที่ตอนนี้ นะครับก็ไว้ให้เป็นทางเลือกลูกค้าแล้วกันนะครับโช้คฝากระโปรงตอนก็บอกโช้คฝากระโปรงลูกค้าบอกว่าอันไหนก็บอกเป็นอุปกรณ์มาตรฐานถูกปะ มันเป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับก๊อฟให้ลูกค้าทุกคนมาตลอดนะครับ ส่วนใหญ่ก็ติดของ GT Pro นะครับก็โฆษณาไปเลยเนาะหน้าหลังก็ติดของ GT Pro นะครับแล้วก็แต่คันนี้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแบรนด์นิดนึงผ้ายางเนี่ยนะครับอันไหนให้ดูนะผ้ายางที่ก๊อฟให้ผ้ายางแท้อยู่แล้วนะครับทุกคัน เนาะ เห็นไหมผ้ายางแท้ทุกคันอันนี้พรมเดิมนะครับอันนี้ล็อกเดิมเนาะล็อกใส่แก้วเดิมเห็นไหม เนี่ยที่ใส่แก้ว เราพาไปดูนะฮะ พาไปดู อันนี้นะครับก็เป็น โช้คฝากระโปรงนะครับอีกยี่ห้อหนึ่งที่เราลองแล้วว่ามันดีเหมือนกันนะครับก็นี่นะผมใช้มือเดียวนะ ครับ เปิดได้เลยนะครับก็กระบอกสั้นกว่าเล็กกว่านะครับแล้วก็ขึ้นไปเนี่ยมีความเบา นะครับก็ ขายหน่อยนะก็เลือกได้นะครับซื้อกับก๊อฟนะครับชอบแบรนด์นี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะ ก็ชอบแบรนด์ไหนก็จัดได้นะครับแบรนด์นั้นเนาะก็ไม่ต้องแบบตายตัวนะฮะเห็นไหมปิดง่ายเปิดง่ายนะครับ ก็เลือกได้นะครับระหว่าง GT Pro กับ Carry Boy นะครับสำหรับกอล์ฟนะแต่ว่าโช้คฝากระโปรงคืออุปกรณ์มาตรฐานนะครับยังไงฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงกอล์ฟนะ เบอร์โทร ID Line ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ถ้าเกิดกอล์ฟมีอะไรผิดพลาดประการใดกอล์ฟต้องกราบขออภัยลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ